โอเคครับก็สบายดีสาวเกม MapleStory ทุกคนเลยเด้อ นี่เนาะข้อยจะมาสอนวิธีการตีบอสในเกม MapleStory เนาะ แล้วก็รับรางวัลแนวใดเนาะสำหรับการ ลงบอสนั่นเอง ก่อนอื่นเลยเราเข้ามาเบิ่งตัวนี้ก็ได้เนาะตัวกาดาวนี่ คลิกเข้ามากดตัวที่สองนี่เนาะ มันจะมีประวัติการลงบอสที่เราไปตีเนาะ หลักๆก็จะมีบอส balrog แล้วก็บอส zakum ตัวนี้เนาะที่ข้อยลงไป ตัวนี้รอถ้ารับรางวัลเนาะประมาณ2มื้อมันจะ drop เหรียญมาให้เฮาเนาะสำหรับเหรียญเราก็กดตัวไอ้กระเป๋าขึ้นมาเนาะ มันจะได้เหรียญในโซเลตของเหรียญเกมมาเนาะ ทุกคนก็ลิ้นไปฮอดเวล65เนาะเราจึงสามารถถอนเหรียญออก จากเกมไปได้เนาะก็กดตัวนี้ถอดเหรียญ ต้องลิ้นเวล65เนาะแล้วก็ มิ้นตัวละครตั้งชื่อตัวละครอิหยังหั้นเนาะ วันนี้เราก็จะมาสอนลงบอสตีบอสเนาะเริ่มจากบอสตัวนี้ก่อนเนาะ zakum แล้วก็ไปบอส balrog ตัวที่สอง มันจะ drop เหรียญดีอยู่เนาะ เรากด F2 ขึ้นมาเนาะมันจะเป็นไกด์ข้อมูลให้เราเนาะ สำหรับ F1 ก็จะเป็นพวก เฮ็ดภารกิจเป็นด่าน map แผนที่เนาะแต่ละด่านมีด่านเห็ดด่านหยังด่านนก เนี่ยเรากด F1 เนาะตัวนี้เป็นคู่มือ จะสอนให้ฟาร์มเวลไวหยังเนาะ ว่าเวลใดฮอดเวลใดไปฟาร์มเนาะ เอากด F2 กดบอสเนาะ zakum เวล50ก็ลงได้แล้วเนาะ เอาเลือก Easy กดเคลื่อนย้ายเนาะก่อนที่เข้าไปเนาะก็ ตั้งปาร์ตี้ก่อนเนาะค่อยออกให้เบิ่ง สร้างปาร์ตี้ก่อนเฮ็ดปาร์ตี้ส่วนตัวได้มันจึงสามารถลงบอสได้เนาะ จะเป็นประมาณนี้ กดออกไปกดเข้าใหม่ เนาะบอส zakum จะค่อยจะมาสอนตีเลยเนาะ มันจะ drop เหรียญดีอยู่เนาะตัวนี้สำหรับตัวนี้ เนาะเข้ามาเขาก็ย่างไปย่างไป ย่างเข้าประตูนี้มาเนาะมันก็ให้เราเลือกเนาะความยาก สำหรับเวล65หา50เวลน้อยเขาก็เลือก easy ไปเนาะ ตัวนี้ค่อยกับเวล67เนาะยังลง normal บ่ได้ normal ต้องเป็นเวล100ขึ้นไป เนาะเรามากดลมกับ NPC ตัวนี้เขาเข้าไปเลย นี่เนาะสำหรับบอสตัวนี้ มันจะมีเวลาให้เราเนาะ19นาทีแล้วก็ตายได้50เทื่อเนาะ ตอนนี้เรากดพวก buff skill อิหยังออกมาก่อนเนาะ ลูกน้องมาก่อนนี่เนาะ บ่ฟ้าวเปิดเทื่อเนาะอันนี้ บอสเรากดตัวลมกับ NPC และตัว control หรือว่า space bar เนาะแล้วแต่ทุกคนตั้งปุ่ม กดกับกดตัวที่เราลมกับ NPC เนาะ จะเอิ้นบอส zakum นี่มาเนาะ เนาะสำหรับบอสตัวนี้เขาก็ระวังมือมันฟาดลงมาเนาะสลักสีแดงเขาก็หลบให้ดีเนาะ เวลาเขาถึกมันจะเจ็บเนาะเดี๋ยวค่อยจะย่างไปถึกให้มัน ฟาดเนาะแล้วเลือดมันจะลงเท่าใดเนาะเนาะ แล้วก็ลงค่อนข้างแฮงเนาะพยายามหลบให้ดีเนาะ ส่วนเขาจะตาย เนาะตายเอ้ยพูดว่าเลือดเกือบค่อยตายเลย เนาะเขาก็ตีตีตีไปเนาะเขาก็พยายามลบวงสีแดงมานี่เนาะ แล้วตีไปตีแขนมันออกเนาะ เลือดมันจะลดเนาะอยู่ถึงเลือด เราสลับเลือดเดี๋ยวค่อยอันนี้มันน่าจะบัก น้องก็ตีไปตีนี่พยายามลบมือมันเนาะเวลามือมันออกมันก็จะบ่มีอย่างละ แล้วเขายืนตีชิวๆได้เลยเนาะอันนี้ ยืนตีชิวๆได้เลย ตอนนี้ค่อยเวล69เนาะก็ตีสบายหน่อยนึง เอื้อตายเลยเห็นบ่มันค่อนข้างแหงเนาะบอสตัวนี้ สุดเดียวตายเขาต้องลบดีๆเนาะอันนี้ค่อยบริลบมันเพราะมันตายได้50เทื่อเนาะ เขาก็ยืนตีไปเนาะบ่ต้องลบก็ได้ เวลาอันนี้มันขึ้นมา เวลาบอสโจมตีเขาก็ยิงไป ง่ายๆเนาะเขาก็จะสามารถได้เงิน จากการตีบอสมาได้เนาะ ก็ได้เวลน้ำเนาะอันนี้ เดี๋ยวเบิ่งของรางวัลเนาะที่มันเอาได้เนาะ1K แล้วก็ซ้ำ1 ล้านนั่นแหละ แล้วก็จะมีไอเทมนี่เนาะกำไรไปเนาะพวกนี้ อันนี้มันจะบ่ได้ร้อยเนาะมันจะ drop อีกบัดหนึ่งเนาะผลลัพธ์ เราต้องท่าอีก18ชั่วโมงมันจะโชว์ผลลัพธ์ตัวนี้เนาะพวกนี้แปลว่าเราได้เลยเนาะ อันนี้มันบ่ได้เนาะค่อยบ่ได้เนาะโอกาส drop มันน้อยเนาะ 0.74% เนาะตัวนี้ คำมันอยู่หน้านี้แปลว่าเราได้เนาะ พวกหน้านี้แปลว่าเราได้ 100%เลยตัวนี้เราก็ท่ารับรางวัลอย่างเดียวเนาะ เนาะครบชั่วโมงมัน หลังจากที่เราตีแล้วเนาะเราก็ ออกมาตัวนี้ มาลบกับ NPC ตัวนี้ กดใส่ เนาะมันก็จะออกมา หน้านี้เขาก็ออกมานี่เข้าประตูวาร์ปนี่มา มันจะกลับไปเมืองเขาตัวเก่านี่เนาะ ก็ผ่านไปแล้วบอสแรกเนาะ มาบอสต่อไปเนาะบอสบ้าลอง บ้าลองนั่นเอง เนาะสำหรับมันก็มีหลายบอสให้ตีอยู่เนาะตัวนี้เวล130แต่ค่อยยังบ่ฮอดไปเลยเนาะ เนาะค่อนข้างเงินจะได้หลายเนาะเวลหลายแห่งได้เปรียบเนาะเราสามารถตีบอสได้หลาย10ตัว สำหรับมือหนึ่งเนาะอันนี้ค่อยก็ ตีได้สองตัวแหละเบิดมือเนาะ <laughs> ตีได้สองตัว แล้วมือหนึ่งมันจะรีเนาะทุกๆ7 โมงเราก็สามารถ ตีได้อันนี้ค่อยตีไปได้หนึ่งเทือเนาะ นี่ก็ศูนย์อยู่ ยังตัววิตีตัวนี้เงิน drop ดีเนาะสูงสุด25M 25 ล้านเนาะ เท่ากับ25นี่โซเลยแน่นรวยเลยบอกเลย25นี่โซ แม่นบ่วะ เออประมาณนั้นแหละ ไม่แน่ใจถือว่าได้หลายอยู่ มาสำหรับบอส balrog เนาะ เราต้องท่าเวลาประมาณ 17 นาทีเราต้องท่า 3 นาทีก่อนเนาะให้เวลามันลดเหลือ 17 นาทีเนาะเราจึงตีบอสตัวนี้เข้า ข้อระวังบอสตัวนี้เนาะก็จะมีพวก สะท้อนเนาะมันจะมีกาสัญลักษณ์ดาบขึ้นบนหัวนี่ เวลามันขึ้นสัญลักษณ์สะท้อนมันขึ้นเราบ่ฟ้าวไปตีเนาะคันเราตีมันจะสะท้อนตายเลยเราต้องได้เสียเวลามาเริ่มใหม่ถ้า 17 นาทีเนาะมันจึงตีเข้า อีกรอบหนึ่งอันนี้เราก็ย่างตีอย่างไปก่อนเนาะ พยายามบ่ต้อง AFK ไว้ยืนซึงสิเนาะเพราะว่าเรายืนซึงสิโดนๆมันจะเตะเราออกจากห้องบอสตัวนี้เนาะ จะให้เราเสียเวลาเราพยายามย่างลิ้นแล้วก็ตีเอียงไปสิเนาะ ย่างลิ้นเอียงไปสิ เนาะเพื่อที่มันจะ บ่ออกห้องเองนั่นเอง มันกันพวกบอทเนาะตัวนี้ พวกบอท AFK อหย่างเนาะ เราก็ระวังเบิ่งเลือดนี่เนาะเรากดยาปั๊มเลือดเนาะเราตั้งไว้ปุ่มเลยค่อยตั้งไว้เลขหนึ่งเรากด เพิ่มเลือดนี่ เนาะ เพิ่มเลือดระวังเลือดเบิดได้เด้ออันนี้ สำหรับคนที่เล่นสาย warrior หรือว่าสายนักสู้เนาะ เลือดมันจะ บ่ลงหลายปานนี้เนาะอันนี้มันบางหน่อยหนึงสายปืนเขานี่ สายโจรสลัดนี่เนาะ จะใช้ปืนพวกเอิ้นกัปตันอิหยังมาตีซอยเนาะลูกเหืออิหยัง เนาะภาพมันอาจจะบ่แจ้งค่อยตั้งให้มัน เอิ้นว่า shadow มันอิหยังว่าจางลงเนาะพวกนี้ เพื่อที่จะมาเห็นบอสเนาะเวลาบอสมันเฮ็ดหยังใช้ skill หยังลูกน้องเขาจะบ่บังเนาะ เขาก็ไปตั้งค่าได้เนาะพวกตั้งค่า ตัวเลือกนี้เนาะ setting เดี๋ยวเดี๋ยว57 นาทีเนาะ ตอนนี้ 17 นาที 55 วิแล้วเนาะยังตีบ่เข้าเทื่อตัวนี้ เนาะเขาตีบ่เข้าเขาพยายามย่างไปย่างมาเนาะ ย่างไปย่างมาได้เนาะแต่อย่ายืน AFK เนาะยืนซึงนั่นแหละ อย่ายืนเฮ็ดสิเนาะ ยืนซึงอย่ายืนซึงสิ เพราะว่ามันจะออกห้องเอง จะให้เขาเสียเวลาเนาะ เราต้องท่าเวลาต้อง3 นาทีเนาะเวลาก็มีค่ากัน เสียเวลาไป ถ้าแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยสอนตีเนาะตีนะเลย แล้วก็ระวังสะท้อนมันด้วยเนาะ สะท้อนมันจะ เลือดถ้าเลือดบอสเหลือประมาณ 30%เนาะมันจะเปิดการสะท้อนเนาะใช้เอฟเฟกต์สะท้อน ถ้าเราไปตีมันเขาสะท้อนเข้าตัวเขาเนาะเลือด3,000นี่บ่อยู่แล้วเนาะ ถ้าเป็นพวก warrior เนาะนักสู้ สายดาบนั่นแหละ มันจะถึกเนาะ ถึกสะท้อนก็เลือดลงน้อยเดียวคือมดกัดนี่แหละ แต่ว่าสลับสายอื่นมันจะเจ็บเนาะ ตีบัดเดียวก็สะท้อนตายเลยเนาะ มา ตอนนี้10ไกลแล้วเนาะ 17 นาทีลงมาเนาะ เราสามารถตีได้เนาะ ตีบอสเข้าเนาะ แล้วเราก็มาตีมือบอส ตีมือ ตีมือมันนี่ เพราะมือมันจะใส่พวกสกิลเอียงลายเวทมาใส่เราเนาะ เราตีมือทั้งสองข้างมันนี่เนาะ เราตีมือมันนี่สองอันนี้เนาะ ไปเอิ้นพวกมาซอย ตีมือ มือแรกเนาะ มือฟากขวานี่ก็ได้ ฟากใดก็ได้เนาะ พี่น้องจะล็อกไว้ เวลาเขาตีไปเลือดลดระดับหนึ่งแล้วเนาะ เขาตีไป ตีไป อีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง เนาะ บัดนี้เขาก็ขึ้นมาถึง บัดนี้ เขาขึ้นมาถึงตีหัวมันบัดนี้ หัวเป็นอันสุดท้ายเนาะ เราต้องระวังเลือดเหลือ 30% เนาะ เราต้องหยุดตีทันทีเลย จะขึ้นสะท้อนมาเนาะ เวลาเราตีเราจะตาย สะท้อนตายเนาะ เราต้องระวังตัวนี้ เราตีไปให้เลือดใกล้สิฮอด 30% เราก็หยุดก่อนเนาะ เราก็เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเนาะ เวลามันสะท้อนเราจะตีบ่เข้าอะ มันจะเป็นเลข 1 ดอก ดาเมจ 1 หั้นแหละเนาะ ใกล้ละ ใกล้ละ เบิ่งดีๆ เด้อตัวนี้ ระวังตายได้ เฮ็ดใหม่เด้อ ต้องได้เข้ามาเล่นใหม่เด้อ คันตาย ตายได้ฮอบเดียวเนาะ ตัวนี้ ค่อยๆ เนาะ เราค่อยยิงนี่ มันขึ้นแล้วเลข 1 เนาะ สะท้อนนี่ กาดาบมา อย่าไปตีเนาะ ตีเขาตายเลย เริ่มใหม่ เสียเวลาอีกนี่ ดี ถ่านเบิดเนี่ยแป๊บหนึ่งเนาะ เบิดแล้วเราก็ตีต่อบัดนี้ เราก็ตีไป ตีไป ตีไป ระวังเนาะ ใกล้สิตายมันก็จะมีสะท้อนอีกเนาะ คันดาเมจเราตีช้าเนาะ คันเราตีไว ตีไวมันจะบ่ขึ้นสะท้อนมาให้อีก มันขึ้นฮอบเดียวหั้นแหละ คันเล่นพวกซัพพอร์ตนั้นตีช้าเนาะ มันจะขึ้นสะท้อนสองเทื่อ ส่วนเราสิตีมันตายเนาะ เนาะ มันจะสะท้อนเทื่อเดียวเนาะ คันพวกมีดาเมจหน่อยหนึ่ง พวกเวทแหละ แนะนำพวกเวทเนาะ ฟาร์มบอสไว แล้วก็ฟาร์มไวอีก ฟาร์มเวล ฟาร์มอย่างไวเนาะ มือใหม่เล่นได้เนาะ แต่ต้องกด พยายามกดยานี่ให้เป็นเนาะ เพราะมันบาง นี่เราก็มาตีอันนี้ต่อเนาะ เพื่อจบภารกิจตีบอส กดตัว C แหละ ตัว C ตัวตีที่ทุกคนตั้งไว้เนาะ ปุ่มเนี่ยที่เป็นปุ่มตีเนาะ หรือว่าคอนโทรลที่บอก ถ้าเรายังบ่ได้ตั้งปุ่มนี้ มันก็จะดรอปเหรียญ พวกเหรียญมาเนาะ สำหรับไอเทมนี้มันก็จะสามารถเอาไปขายได้ อันนี้ข้อยบ่ได้เนาะ เวลาเราได้มันจะขึ้นแสงตัวนี้มาให้ ของที่เราได้เนาะ บัดนี้เราก็ออกมาประตูตัวนี้เนาะ เพื่อจบการตีบอสนั่นเอง ນີ້ເນາະ ສຳລັບການຕີ Boss ເຮົາກົດມາເຊັກໄດ້ ມາກວດໄດ້ເນາະ. ມັນມີເວລາເນາະ ວ່າຈະໃຫ້ເຄື່ອງປະມານຈັກຊົ່ວໂມງນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ຈະເປັນລາຍການການຕີ Boss ທັงหมดຂອງເຮົາໃนມື້ນີ້ເນາະ ກໍມີຢູ່ທັງສອງໂຕເນາະ. ຂ້ອຍທີ່ມີ 8 ID ສ້າງເອົາໄว้ເນາະ ຂ້ອຍກໍເອົາມາຟາມນີ້ແຫຼະ ເທື່ອລະເລັກເທື່ອລະໜ້ອຍ ຕີແປັບດຽວເນາະ ຕີບໍ່ຮອດ 5 ນາທີເນາະ ຕີສອງໂຕນີ້ແປັບດຽວ. ເຮົາກໍມາຖ້າຮັບເງິນບັດນີ້ ເວລາຜ່ານໄປ 18 ຊົ່ວໂມງເນາະ ກໍຄືທຸກໆ 7 ໂມງເຊົ້າມັนจะรีมาให้เนาะ ເຮົາກໍຖ້າຮັບອີກບາດໜຶ່ງ ອີກ 2 ມື້ບໍ່ ຫຍັງບໍ່ເນາະ. ອັນນີ້ກໍເຫຼືອອີກ 1 ມື້ ເຮົາກໍສາມາດຮັບໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາຮັບໄດ້ 100% เนาะ ໂຕນີ້ ຄັນມາໂตผลลัพธ์ນີ້ ເຮົາສາມາດຮັບໄດ້ 100% ໂຕນີ້ຍັງ ອັນນີ້ໂອກາດສຸ່ມໃຫ້ຢູ່ເນາະ ວ່າຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ເຄື່ອງນີ້ ເພາະມັນຢູ່ 0.73% ນີ້ ມັນຕ້ອງຜ່ານໜ້ານີ້ເນາະ ເຂົ້າມາໜ້ານີ້ກ່ອນ ຖ້າຊົ່ວໂມງມັນກ່ອນ ວ່າເຮົາມາລຸ້ນອີກວ່າຊິໄດ້ເຄື່ອງຫຼືບໍ່ນີ້ ພວກນີ້ເນາະ. ຄັນວ່າມັນເຂົ້າມາໜ້ານີ້ ແປວ່າເຮົາໄດ້ 100% ເນາະ ຖ້າມັນຂຶ້ນເຄື່ອງເรืອງແສງແບບນີ້ ໄດ້ 100% ເນາະ. ພวกนี้ก็ขายได้ดีเนาะ ອັນໜຶ່ງລະແສນກໍມີເນາະ ຕົວພວກນີ້ ອັນລະແສນພຸ້ນນະ ເຄື່ອງພວກອັນນີ້ນະ ເຄື່ອງຈາກການຕີ Boss ນີ້ເນາະ. ເອົາ ຈົບເທົ່ານີ້ເນາະ ສຳລັບການແນະນຳການຕີ Boss ໃນມື້ນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍການຟາມເງິນອີ່ຫຍັງ. ເຮົາຕ້ອງຫຼິ້ນໃຫ້ມັນຮອດເວລ 65 ເນາະ ເຮົາຈຶ່ງສາມາດຖອນເງິນໃນເກມອອກມາໄດ້ເນາະ ນີ້ເນາະ. ເຮົາກົດຖອນຕົວນີ້ເລີຍ. ເຮົາຕ້ອງໄປຕີ Boss ก่อนเนาะ ເຮັດພາລະກິດ. ເວລາຮອດເວລ 65 ຕ້ອງໄປຕີ Boss balrog ຕົວນີ້ກ່ອນ ເພື່ອປົດພາລະກິດຢູ່ຟາກຂວາເນາະ. ທຸກຄົນກໍກົດຕົວ J มาเบิ่งเนาะ ເນາະ ຕົວ balrog ນີ້ເວລ 60 ປາຍນີ້ ອັນນີ້ມັນຈະບໍ່ແມ່ນ ຂ້ອຍເຄີຍເຮັດແລ້ວເນາະ. ຈະໃຫ້ຕີ Boss เนาะ ເພື່ອທີ່ຈະທຳການເນາະ ມິ້ນຕົວລະຄອນເນາະ. ມິ້ນຕົວລະຄອນກໍຄືການທີ່ເຮົາສາມາດເອົາເງິນໃນເກມອອກໄປເຂົ້າກະເປົາແທ້ເຮົາໄດ້ເນາະ ໂຕຫຼຽນເນໂຊເນາະ. ເວລາເຮົາຍັງມິ້ນຕົວລະຄອນບໍ່ໄດ້ ມັນຈະເປັນເນໂຊເລັດເນາະ ກໍເປັນເງິນໃນເກມເນາະ ຍັງບໍ່ສາມາດຖອນອອກມາເປັນຫຼຽນແທ້ໄດ້ເນາະ. ປະມານນີ້ເນາະ ທຸກຄົນກໍໄປສຶກສາເພີ່ມເຕີມໃນ YouTube ເນາະ ຄົນກໍມີສອນຫຼາຍຢູ່ເນາະ. ນີ້ຂ້ອຍໄດ້ ອັນນີ້ຂ້ອຍກໍມິ້ນອอกมาเนาะ ມິ້ນອອກເຂົ້າກະເປົາ wallet ເຂົ້າໄປຂາຍໃນເວັບໄຊຕົວນັ້ນແຫຼະ ID ເຮົາມັນຈະເຂົ້າໄປເວັບໄຊຕົວນັ້ນແຫຼະ ID ເຮົາ ເວລາເຮົາເຂົ້າເກມແຫຼະ ຈະເຂົ້າພວກ Marketplace ເອົາໄປຂາຍໃນຕະຫຼາດອອນລາຍເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ. ຂ້ອຍກໍປະມານນີ້ເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ເນາະ. ເວລາຂ້ອຍຖອນອอกมาเนาะ ພວກເອົາເຄື່ອງນີ້ໄປຂາຍກໍມີຫຼາຍອັນຢູ່. ເອົາ ຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້.